มือไว้นะ
ทุกคนเห็นไปแล้วในวันคอน
เห็นในคอนเสิร์ตก็น่าจะรู้แล้ว
มั่นใจมั่นใจลูก
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรร้องไงจะร้องเพลงอะไร
ซ้อมอะไรกันมา
ซ้อมเลยมา
ไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ซ้อมเลยเอา
นั่นไงเปิดในเนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หนึ่งเพลง
อันที่หนีบอยู่ไหนอะคะของใครอะคะ
ที่หนีบที่หนีบอยู่ไหนแล้วที่หนีบ
อ่า อันนี้ค่ะมามาครับค่าของปั้นแหละเดี๋ยวพี่ซื้อต่อเลยแล้วกันนะ โอเคขอบคุณครับ
เพลงอะไรอ่ะอยากฟังเอาต้องให้ให้เราให้ request ดีกว่าอ่าอายอายอายจะอายทำไมล่ะ ก็บอกไปเลย อ๋อเขาบอกกันส่วนตัวอยู่แล้วทุกวัน เขาไลน์หากันทุกวันแหละ
พูดคนเดียวก็เป็น
อ่าโอเคขอบคุณค่ะยัง
อืม
เฮ้ย เราไม่ได้ยินคอร์ดนี้
แล้วนี่ไรหรอ ตั้งใจกันมากพูดเลย ทุกสายตา
แล้วเดี๋ยวคอยดูพอร้องใส่ไมค์คอร์ดก็ไม่ได้ดีไม่ได้ยิน
ได้ยินหันไปทางนู้นมั่ง เอ้ยอะไป
อ่ะอะไรไหมผิดอย่าถือสานะครับ เราเล่นเพื่อความตั้ง
เขาเขาทำใจไว้แล้วล่ะลูก
อ่ะต่อเลยอย่างนั้นเลย
อืม ใช่นะนั่นแหละอ่ะอ๋ออ๋อใช่ไหม
เอาไม้หนึ่งสองตัวอย่างเงี้ยสองตัว
ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เช็คคอร์ดก่อน เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปึ้ง อ่ะ ไม่มีใครได้ยินแล้ว ติดรับสินแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออกไปแป๊บนึง
อะไรนะ
บ้านนี้เขาจินตนาการล้ำเลิศ พูดอะไรเราเขาจินตนาการได้หมดเลย เอาได้ยังพี่
ได้ไหมยังร้องอ่ะ
ให้เหนียงร้องตั้งชื่อเหนียง
เป็นเพื่อนกันเออ
กันเอาเริ่มท่อนนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
หนึ่งสองโอเคห้าหกเอา
ตั้งแต่แรกไง
เอาใช่ไหมหนึ่งสองสาม.